เวฟ125 ไอไฟเลี้ยวบังลมนะครับ ไมล์ฟ้าปี 53 เครื่องเดิมนะครับ ชุดสีแท้ติดรถ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาติดนะครับ สตาร์ทเท้านะ เครื่องเดิมนะครับ ไฟหน้าแน่น สีมีตำหนิตรงนี้นะครับ สูงต่ำติดครบนะครับ เครื่องเดิมนะครับ คลัตช์ไม่ลื่น โอเค ไฟเกียร์ขึ้นครบนะครับ ความเร็วขึ้นปกติ สตาร์ทใหม่ สตาร์ทติดง่ายนะครับ เดินเบาปกติเลย เครื่องเดิมๆนะครับ มีริ้วรอยบ้างตามการใช้งาน สนใจสอบถามได้นะครับ รถอยู่บ่อวินชลบุรี